ปีเราเป็นลูกรักช่องมากละครเราต่อเนื่อง
เขาเรียกว่าหยอดกระปุกมาเยอะหยอดกระปุกมาเยอะครับผม
ยังไงยังไง
อ่ามันมีอยู่ช่วงนึงที่ผมถ่ายละครแบบเจ็ดวันอะไรเงี้ยก็คือแบบจันทร์อังคารพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยมันก็แล้วยังไม่ได้ on มันก็เลยมา on ภายในปีนี้ค่อนข้างเยอะ
อืมรู้สึกไงว่าหลายคนแซวว่าเป็นลูกรักเพราะหลายคนบางคนก็อาจจะยังไม่มีหน้าจอออกหน้าจอแต่เรา ถี่
เรียงมาเลย
อ๋อก็คือคนอื่นเขาละครเขา on ไปหมดแล้วไงครับผมยังไม่ได้ on
อ๋อ
พอเราสต็อก
มันก็ ก็เลยแบบเราก็เลยเก็บมาไว้ on ปีนี้ <laughs> ปีเดียวเลย
อ๋อ
ครับผมก็เลยดูเหมือนเยอะอะไร
อืมเป็นไงบ้างพอคนโดนแซวเยอะๆอย่างนี้มันเขินมันหรือว่ายังไง
ไม่ครับปกติครับเพราะว่ามันก็อยู่ที่ช่วงช่วงจังหวะด้วยเพราะช่วงนั้นเราก็ถ่ายละครเยอะอ่าอย่างคนอื่นๆก็อาจจะถ่ายไปแล้วแล้ว on air หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมตอนนี้ของเราเหลืออีกกี่เรื่อง
รวมยิหวาดาตังก็สามเรื่อง
โอ้โห
ทั้งปี
อย่าเพิ่งเบื่อนะครับสามเรื่อง
ทั้งปีไหมคะจะทยอยออนหรือว่า
น่าจะทั้งปีครับน่าจะต้นกลางท้ายอะไรเงี้ย
เออ
อันนี้อาจจะนะครับต้องไปติดตามดู
อืมอันนี้คือถ่ายเสร็จหมดแล้วหรือว่า
ถ่ายเสร็จหมดแล้วครับ
อันนี้ก็คือเรารับงานใหม่
ใช่ใช่ครับ
งานงานใหม่มีเข้ามาบ้างยังไม่
ที่ไทยอยู่ก็มี
มีครับติดต่อมาแล้วใช่ก็ก็คงใกล้ๆเร็วๆนี้แหละครับที่จะเปิดกล้องถ่ายด้วย
มีมาแล้ว อืม
ถือว่าเป็นปีทองไหมคะที่ผ่านมา
ปีทองทองทองทุกปีแล้วกันอ่ะขอให้เป็นทองทุกปีนะครับผม <laughs> สาธุครับ
แล้วเรางงไหมงานก็รุ่งรักก็รุ่ง
อืม <laughs> เอาก็ก็ดีก็ดี
อ่ะเดี๋ยวมาทำได้อย่างงี้ อ่าเดี๋ยวเสียงเขิน
เออ
เอามา
เออเห็นว่าวิ่งไป
อ่ะเพิ่งไปวิ่งกันมาใช่ไหมคะ
วิ่งเดี๋ยวนะวิ่งงาน
ไตรกีฬา
ไปกีฬา
ล่าสุดอ๋อไตรกีฬาครับผมเป็นงานสุดท้ายของปีที่แล้วอืมที่ไปวิ่งมาก็ทำได้ดีครับทำได้ตามเป้านะครับผมก็คือจริงๆอ่ะผมจะมีงานประมาณช่วงธันวายี่สิบเอ็ดธันวาอีกอีกงานหนึ่งแต่ปรากฏเขาวิ่งคนเดียวเพราะผมวิ่งไม่ได้
อืม เพราะว่า
บ้านหมุน
เอ้า
อันนี้เรื่องจริงเลยเรื่องจริงด้านหมุนจริงคือเหมือนช่วงช่วงวีคสุดท้ายช่วงของการซ้อมครับผมขับรถไปเที่ยวกับต่างจังหวัดที่บ้านแล้วขับรถนานขับรถแบบห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเงี้ยแล้วเราต้องไปเที่ยวต่อด้วยมันก็เลยพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็เลยส่งผลไปเรื่อยในช่วงที่ซ้อมหนักด้วย
เออ
อืม
วีคสุดพอถึงวันแข่งปุ๊บตื่นมาแล้วคืนสุดท้ายก่อนวิ่งอ่ะผมนอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้วด้วยความตื่นเต้นอะไรเงี้ยมันก็เลยสะสมรวมกันตื่นขึ้นมาปุ๊บบ้านหมุนก็เลยวิ่งไม่ได้
แต่ไปแล้วใช่ไหมครับไปถึง
อืม
ไอ้นะครับ
ไปไป
ไปไปไป
ไปไหน
ไปตรงนั้นแล้วใช่ไหม
ไปไปวิ่งไปวิ่ง หรือว่า
ไปไปถึงไปถึงตรงนั้นแล้วครับผมวิ่งที่บางแสนแต่แบบวิ่งไม่ได้
ก็เลยเขาวิ่งคนเดียว
วิ่งคนเดียวครับ
อืม
ให้กำลังใจกันไป
ใช่ครับ
แล้วอย่างตอนตอนแต่กีฬามันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ตั้งเป้าเขาก็ตั้งเป้าอยากวิ่งกันมัน
คือคือหลักๆการกีฬาเราไม่ได้ตั้งเป้าเรื่องเวลาเท่าไหร่แค่แบบอาจจะให้ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยเราไปเน้นสนุกจอยบรรยากาศมากกว่าเพราะว่างานที่นั่นเขาจัดดีมากๆใช่แล้วก็ถือว่าได้ได้ไปเที่ยวด้วย
อืมจริงๆอยากรู้บรรยากาศการวิ่งมันต้องวิ่งด้วยกันหรือว่าต่างคนต่างวิ่ง
ต่างคนต่างวิ่งครับเพราะว่าคนคนละความเร็วอยู่แล้วแต่ละคนอะไรเงี้ยถ้าไตรกีฬาก็คือมันจะมีจุดที่แบบจุดเปลี่ยนเอ่อชนิดกีฬาอยู่ในจุดเดียวกันอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะได้เจอกันบ้างแต่มันโอกาสน้อยมากๆมันก็ต้องมีว่ายว่ายน้ำปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ตอนซ้อมเราก็ซ้อมด้วยกัน
ซ้อมด้วยกันครับแต่ก็ต่างคนต่างซ้อมเหมือนกันเพราะว่า <laughs> เพราะว่าแต่คือเจอกันแต่แค่ต่างคนต่างซ้อมเพราะว่าคนละโปรแกรมกันอะไรเงี้ยอย่างผมก็ต้องใช้ความเร็วเท่านี้เขาก็ต้องความเร็วเท่านี้อะไรเงี้ยมันจะมันจะไม่เหมือนกัน
อย่างตอนนี้เห็นคอนเทนต์ feedback ดีมากคอนเทนต์วิ่ง
อ๋อใช่ครับก็ทำต่อไปครับ <laughs> ก็คือเหมือนเหมือนเราเป็นแบบตอนแรกเราลงเล่นๆอะไรเงี้ยพอพอเห็น feedback ออกมาแบบดีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนน่าจะชอบเราออกกำลังกายเนาะเพราะว่าผมก็เคยลองนะคอนเทนต์กินอะไรเงี้ยก็ feedback ประมาณนึง
อืมอืม
อ่า
แต่ถ้าเรื่องออกกำลังกายเรื่องของท่าวิ่งอะไรเงี้ย feedback ดีดีเกินคาดอะไรเงี้ยผมเลยอ่ะพยายามทำออกมาเพื่อให้แบบบางคนอาจจะ save เก็บไว้แบบทำตามก็ได้อะไรเงี้ยใช่
ใครเป็นครีเอทีฟคะ
ครีเอทีฟครับก็ช่วยๆกันคิดบางท่าอะไรเงี้ยครับผม
โดยโดยเฉพาะคอนเทนต์คู่ไหมคะ
จริงๆจริงๆมันมีมันมันอยากเปลี่ยนมาเออคอนเทนต์คู่ที่แบบว่าไปเดทกันหนึ่งวันไป
อ่าที่
เออไปสถานที่สุดมัน
ที่ที่
มัน
มีมั้ยเคยคิดมั้ย
มันก็มันก็มีครับมันก็มีมันก็มีแต่ส่วนมากมันจะเจอจะออกกำลังกายซะ
ที่ไม่ใช่วิ่ง
การ
ส่วนใหญ่แต่ถ้าไลฟ์สไตล์มันมันก็มีมีมีบ้างครับแต่ก็จะพยายามที่จะทำออกมานะ
อ๋อ อ่ะ
ก็รอดู feedback ว่าจะเป็นยังไงจะชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็อาจจะทำแบบนั้นด้วยเออ
อ๋อแสดงว่าเราก็หวานหวานกันได้ไม่จำเป็นต้องวิ่งอย่างเดียว
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นเลยใช่
แต่ก็
ค่ะ
คนคน
ยังหวานเสมอใช่ไหมคะ
คน คนที่บอกว่าวิ่งห่างกันนะแต่ใจนี่ใกล้กันเนี่ย
อ่าประมาณนั้นก็ได้ครับ <laughs> ครับผม
แต่คนก็จะแซวอยู่ตลอดเนาะสำหรับคู่เราแบบว่าก็จะมี moment หวานได้ทุกช่วงอะไรแบบนี้
อืม
ก็มีเรื่อยๆแหละครับผมก็แบบมีทั้งแบบตึงเครียดกับการที่ซ้อมบ้างตึงเครียดกับเรื่องต่างๆแล้วก็แบบมันก็มีหลากหลายอารมณ์หลากหลายรสชาติเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีก็จะแบบมองหน้ากันก็ขำตลกเป็นบ้าก็มีอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
แต่แล้วเขาเป็นคน energy ล้นๆด้วยใช่ไหม
บทจะ energy ก็เยอะก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยบทจะแบบอ่อม <laughs> ไม่อ่อมเลยเหรอ <laughs> อ่อมแล้วก็อ่อมคู่อะไรเงี้ยเพราะบางทีผมก็แบบหมดแรงก็แบบอ่ะแบบเหนื่อยเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่ะเมื่อกี้เห็นดูดวงเป็นยังไงบ้างคะดวงปีนี้
ดวงปีนี้
สามสิบครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกครั้งเดียว <laughs> ก็ดวงปีนี้แหละครับถ้าสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังเรื่องของคำพูดคำพูดกับกับคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยอาจจะแบบต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงส่วนในเรื่องที่ดีก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานก็ดีครับอะไรเงี้ยหรือว่าได้อะไรที่แบบเซอร์ไพรส์หรือว่าแบบที่แบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดก็จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
โดนทักไหมคะมีเกณฑ์แต่งงานไหมปีนี้
เฮ้ยยังยังยังทำงานก่อนอะไรเงี้ย
เออ พูดถึงเรื่องเซอร์ไพรส์เมื่อกี้
ครับ
วันเกิดนี้คุณยาดาคุณคุกกี้เขาจะมีเซอร์ไพรส์ไหม
คือผมว่าก็คงก็คงมีเล็กๆน้อยๆแหละอะไรเงี้ยแต่ผมก็ถ้ามีผมก็น่าพอจับได้บ้างแหละ
เรารู้เรารู้
แต่ไม่ได้มีแผนไปเที่ยวต่างประเทศ
ใช่ครับ อ่าหมายถึงว่าช่วงวันเกิดเหรอครับช่วงวันเกิดยังยังครับผมมี
ใช่ค่ะ
plan จะไปทำบุญที่นครพนมแล้วก็เดี๋ยวมีน่าจะมีแฟนคลับไปไปร่วมด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม เตรียมไปขออะไรไหมคะ
ไอ้นะครับ
ขอพร
ขอพรเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ขอพรก็คงขอให้ละครเนี่ยครับยิหวาดาตังที่ที่ on air เพราะวันที่สิบห้าก็คือ on air ไปแล้วสองตอนเนี่ยคงขอให้แบบแบบเป็นที่รู้จักอ่ากระแสดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนปีนี้น่าจะเป็นปีที่แบบดวงปัง
อ่า
หมายความว่ามีละครมีงานตั้งแต่ต้นปีเลยแบบเนี้ยค่ะเราเชื่อไว้แบบนั้นไหม
ดีครับ เชื่อเชื่อครับเพราะว่า อ่าละครปีที่แล้วก็มาต้นปีเหมือนกันอ่าคุณพี่เจ้าขาอะไรเงี้ยอันนี้ก็มาต้นปีเหมือนกันเชื่อว่า อ่าพอพอมันเป็นอะไรที่เริ่มต้นปีใหม่อะไรก็คงเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามา
อย่างเมื่อกี้เราถูกทักเรื่องให้ระวังคำพูด
ใช่ครับ
เราคิดว่ามันมีส่วนเกี่ยวไหมว่าที่เราจะต้องเจออะไรหรือเปล่า
ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวเพราะบางทีด้วยส่วนตัวคนบางทีแบบพูดอะไรไปอย่างเงี้ยบางทีเราคิดในมุมของเราฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยมันก็อาจจะกระทบความรู้สึกของอีกอีกฝั่งหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดถึงความรู้สึกเราแล้วก็ความรู้สึกเขาด้วยอะไรเงี้ยครับผมหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่รู้จักอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่าโอเคครับ
อ่ะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะคุณพี่ขอภาพนิ่งหน่อยค่ะ ลืมถือไม่มีไฟ โอเคหนึ่งสองสามอีกหนึ่งรูปนะหนึ่งสองสาม
อีกแล้วเหรอเนี่ย
เป็นของความรักค่ะ
ตรงนี้นะคะ
แม่ เกลียดกู